สวัสดีตอนเย็นเย็นกับบรรยากาศลมหนาววีวีจ้า มาเด้อจ้า อืม มาเฮ็ดข้าวกับข้าวอีกแล้วจ้า เข้าครัวอีกแล้วจ้า มาลุ้นกันนะคะว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูอิหยังนะคะ ก่อนอื่นวัตถุดิบของเราก็สิมีดอกผักค่ะทุกคน อันนี้คือดอกผักแล้วก็ไข่นะคะ ไข่แล้วก็หมูของเราค่ะ หมูชิ้นนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง หมูชิ้น เอาใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้คือเรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเฮ็ดให้สุกแล้วค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราจะมาเตรียมวัตถุของเราก่อน วัตถุดิบก่อนนะคะ <laughs> วัตถุเห็นว่า อันนี้จะเป็นดอกผักนะคะทุกคน มันกินได้เบิดแล้วจ้ะ อันนี้นี่ เราสิเอามาซอยก่อนนะคะ อ่า ขยับนะคะ ขยับอุปกรณ์นะคะ เขียงมาค่ะ <laughs> เขียงค่ะ ชึบ ขยับกล้องมานิดนึงเนาะจ้ะ มาลุ้นกันค่ะ เราจะทำเมนูอะไร พี่น้องคิดว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังแนวนี้จ้ะ ดอกผัก กินกับป่นกับอันนี้เนี่ย อุ้ยแซ่บเลยจ้ะ โอ้ย ขออนุญาตเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนมีด หยิบถือแต่มีดอันบ่เข้าเด้อ มีแต่มีดบ่เข้ายังวะ นี่ อันนี้มันอ่อนอยู่เลยจ้ะ อันนี้คือ คืออ่อนทุกอันจ้ะ ซอยนะคะ อื่นไปเฮ็ดงานก็ต้องเข้าครัวอีกแล้วค่ะ ดอกผักนะคะ กินกับป่นกับลาบเนี่ยแซ่บ อันนี้เราล้างเข้าตู้ไว้แล้วนะคะ ก้านมันก็ซอยครึ่งค่ะ ซอยครึ่ง กรอบเด้อจ้ะนี่ เข้าครัวอีกแล้ว อื่นไปเฮ็ดงาน ดอก อึ๊บ มันก้านน้อยน้อยมันนี่บ่ต้องอันนี้ก็ได้จ้ะ บ่ต้องผ่าก็ได้ ผ่าแต่มันแบบก้านใหญ่ใหญ่ ดอกผัก อึ๊บ แล้วก็ต่อไป กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมนำ สามหัว ทุบค่ะ ฟงนี้ไปเลย ทุบแล้วพอดีแต่อยู่สามหัว แล้วก็เอาใบออกจากแบบนี้ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วแบบบ่ต้องปอกค่ะ ทุบให้มันแตกแล้วก็เอาใบออก อ่า ส่วนเราสิใส่พริกนำนะคะ ใส่เพื่อเป็นสีสันเด้อจ้ะพริกนี่สิบ่ตำพริกสามหน่วย ขออนุญาตล้างก่อนเด้อจ้ะเด้อเอาน้ำใส่ผักด้วย พริกค่ะ เราสิซอยเอานะคะ โอ้ย มีด มีดนางจะแม่นเข้าคักเนาะจ้ะ บ่ว่ามีดน้อยมีดใหญ่ นะทุกคน อืม ซอยแบบนี้ระวังแสบตาเด้อจ้ะเด้อ เวลาไปจับมือ เอ้ย จับมือเพิ่นว่าเดะ จับตา อืม เราสิซอยเอาจ้ะ โอเค อันนี้คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็ไข่ค่ะ ไข่ หมู หมูค่ะทุกคน หมู นี่ก็คือวัตถุของเรา วัตถุดิบของเรานะคะ ที่เราจะทำเมนูวันนี้ค่ะ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูอิหยังพี่น้อง รอติดตามชมค่ะ เมนูของเราวันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง หมูไข่ค่ะ รอติดตามชมคลิปนะคะ